มันมีไอ้พวกชั่วหัวทองนะครับที่มันร่วมกันครับจะปล้นชาติเรานะครับผมยืนยันครับนี่คือเรื่องจริงวันนี้นะความน่ากลัวนะก็คือเรามีรัฐบาลรักษาการซึ่งไม่แน่ใจเลยว่าวันนี้มึงจะรักษาชาติหรือมึงจะร่วมกับเขาปล้นชาติคนไทยต้องตื่นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงนะครับผมเห็นด้วยนะครับถ้าท่านผบ.ทบ.นะครับท่านจะต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศครับเพราะถ้าเกิดยังปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้นะครับนำประเทศเรานี่ครับชิบหายแน่ครับไม่มีเหตุผลใดเลยที่เราจะต้องเจรจานะครับถ้าเราเจรจาเราเสียดินแดนแน่นะครับเพราะไอ้ฝรั่งชาติชั่วเนี่ยนะครับมันต้องการที่จะปล้นดินแดนเราอย่าลืมนะครับว่าวันนี้นะไอ้คนไทยชั่วนี่นะมันก็ปล่อยให้เขมรลุกล้ำเข้ามาถึง8จุดถ้าเกิดเจรจาตอนนี้เท่ากับเราต้องเสียดินแดนให้เขาไปเลยนะครับถ้าเกิดเขมรนะครับมันอ้างว่าดินแดนตรงนั้นเป็นของมันมันพิสูจน์กันยากและไอ้สันดานฝรั่งเนี่ยมันก็จะบอกว่าเอางั้นเลิกแล้วต่อกันเอาเส้นแดนนะปัจจุบันนี่เราชิบหายเลยนะพี่น้องกูรับประกันได้ถ้าเราไม่รีบจัดการมึงได้เจอแน่ PSL 03 ระยะยิง130กิโลมึงคอยดูแล้วกันกูเชื่อว่าเขมรยิงแน่เอาแล้วกันนะมึงเชื่อกูไหมวันนี้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไอ้ตระกูลฮุนมันกำลังจะถูกโค่นมันกำลังถังแตกมันหมดทางไปมันเลยจำเป็นจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันได้ประโยชน์มันยืมมือฝรั่งเศสกับอเมริกามาบีบเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยยอมเจรจาถ้าเจรจาปุ๊บกำหนดเขตแดนใหม่ถ้าเอาตามตอนนี้เราเสียเปรียบนะครับเราไม่ได้ได้เปรียบนะครับวันนี้เราได้เปรียบทางด้านการทหารแต่ทางด้านดินแดนเราเสียเปรียบอยู่นะครับวันนี้พวกขี้ข้าเพื่อไทยมันกำลังเต้นผางผางอยู่นะครับ อย่าลืมนะว่าที่ผ่านมานี่นะครับนะเรานี่นะดำเนินนโยบายรักสันติรักสงบเหมือนกับรู้เห็นเป็นใจให้ต่างชาติลุกล้ำเข้ามาในดินแดนเราจนกระทั่งวันนี้ถึงเหตุการณ์แตกหักเนี่ยเรากำลังบุกแล้วเรากำลังจะได้ดินแดนเราคืนจากทั้งหมด8จุดเรายึดมาได้3ยังเหลืออีก5นะครับพี่น้องถ้าเกิดเจรจาวันนี้แล้วสรุปเอาตามนี้นะเส้นเขตดินแดนเราจะเปลี่ยนถ้าเขตแดนเปลี่ยนนะพิกัดทางทะเลก็เปลี่ยนนะครับ วันนี้เป้าหมายนะ มันต้องการนะครับ จะเอาทรัพยากรในทะเลของเรานะครับ ผมตั้งหัวข้อเลยครับวันนี้ว่าไอ้มากันชั่ว กับไอ้เศษฝรั่งเนี่ย มันกำลังร่วมมือกับเขมร ที่จะปล้นดินแดนเรา มึงจะด่ากูด่าเลยครับแล้วเตรียมเงินไว้เยอะ นะ วันนี้นะครับ พวกบรรดา คนขายชาติ กำลังสนับสนุนรัฐบาลให้ขายชาติให้ปล้นชาติตัวเอง วันนี้มันมาถึงขนาดนี้แล้วครับพี่น้อง เราลบมาขนาดนี้ครับเราหมดทรัพยากรไปเยอะแล้วครับ นะที่ผ่านมาเนี่ยเราปล่อยเราเห็นแก่สันติ นะพวกเขมรพวกนี้ก็ลุกล้ำเข้ามา อยู่ในดินแดนเรา ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าต่างชาตินี่เข้ามาเดินซ่ามาเพ่นพ่านในบ้านเมืองเราแต่เราก็ไม่ค่อยใช้กฎหมายรุนแรงแต่ถ้าคนไทยไปทำแบบนั้นในบ้านมันกูรับประกันได้ว่ามึงติดคุกหัวโต แล้ววันนี้นะครับผมทนไม่ไหวแล้ว จำเป็นต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วว่า ถ้ายังปล่อยให้นักการเมืองพวกนี้บริหารชาติต่อไปนะครับชิบหายแน่ครับ นะ ผมสนับสนุนเลยว่าท่านผบ.ทบ.นะครับ ท่านต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศครับ จะมายึกยึกยักไม่ได้แล้วนะครับ เพราะผมไม่ไว้ใจนักการเมืองครับ วันนี้ยืนยันนะว่าจะเจรจาก็ชิบหายดิครับ เพราะว่าดินแดนของเราอยู่ในมือมันน่ะมันปักหลักอยู่บนดินแดนเราอะ มันต้องถอยกลับไปก่อน ไม่ใช่ว่ามาเจรจาตอนนี้ก็ชิบหายนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับแต่เราก็เห็นอยู่ว่าสันดานพวกมันนะลุกคืบขึ้นมามาก่อสร้าง นะมาสร้างนู่นสร้างนี่เอาชุมชนเข้ามาเอาโล่มนุษย์เข้ามา เราก็ ถือว่ารักสงบ ไม่อยากให้มีการปะทะไม่อยากให้มีการสูญเสีย แล้ววันนี้เป็นไงล่ะครับ พอจะเอามันออกเอาไม่ได้เลยตอนนี้ แล้วพอมันได้คืบมันเอาศอก มันได้ศอกมันจะวา นะวันนี้มันต้องการมากเพราะเขมรมันกำลังจะล้มละลาย ประเทศมันเศรษฐกิจพังพินาศเพราะว่าไอ้ตระกูลฮุนเนี่ย มันไม่ได้สนใจพัฒนาชาติเลยมันสร้างแต่ความร่ำรวยในตระกูลมันในขณะที่ชาวกัมพูชากำลังยากจนแล้วต้องหนีมาทำงานในเมืองไทย นะเห็นไหมวันนี้มันหมดหนทางแล้วจีนก็ทิ้งมัน มันจึงพยายามนะ ที่จะลากฝรั่งเข้ามา มันเนี่ยเป็นคนต่อสายเข้าไปเอง นะมันเป็นคนต่อสายหาฝรั่งให้ฝรั่งเนี่ยมาบีบเรา เพราะไม่รู้ว่าพระเจตนามันต้องการอะไรครับ จะลากฝรั่งเข้ามาถ้าฝรั่งเข้ามามันก็จะได้ลากจีนเข้ามาด้วยเพื่อให้จีนมันหนุนมันเหมือนเดิม ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับวันนี้ ก็รู้อยู่ว่าฝรั่งเนี่ยมันต้องการให้โลกวุ่นวายมันต้องการพลังงานมันต้องการแก้วิกฤตภาระหนี้ ไอ้อเมริกันก็ถังแตก ไอ้ฝรั่งเศสก็กางเกงตูดขาด วันนี้มันกำลังร่วมหัวกันจะปล้นทรัพยากรของเราในอ่าวไทย ถ้าเกิดเจรจาวันนี้เขตแดนในทะเลมันจะเปลี่ยนนะครับ และคิดดูเถอะว่า ถ้าเขตแดนในทะเลเปลี่ยนแล้วมันมีสิทธิ์เข้ามาดูด เอาทรัพยากรในอ่าวไทยเราไปเนี่ย เราจะเสียหายมหาศาลขนาดไหนครับพี่น้อง วันนี้เราต้องไม่ยอมแล้วนะครับ ถ้าคุณเห็นไหมว่าลีลานักการเมืองเนี่ยอืดอาดยืดยาดชักช้า แล้วก็เดินตามเกมเขาตลอดเขานำหน้าเราตลอด1 ก้าวนะ วันนี้คุณเห็นไหมครับว่า พอเราไม่ยอมเนี่ย พอกองทัพไม่ยอมเห็นไหมครับ มันเริ่มเลยครับมันรู้แล้วว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่สามารถสั่งกองทัพได้ มันก็เลยใช้ต่างชาติมาบีบรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลยอมเจรจาถ้าเจรจาชิบหายครับพี่น้องผมยืนยันว่าชิบหายแน่นอน วันนี้นะครับนะ เราสูญเสียไปเยอะเราหมดงบประมาณมหาศาลในการได้มา3จุดคืนยังเหลือต้อง5จุดนะครับที่พวกมันยังยึดครองอยู่เนี่ย วันนี้ต้องถล่มให้ราบคาบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ลงทุนไปแล้วนะครับเราจะปล่อยศูนย์เปล่าไม่ได้นะครับอย่าลืมนะว่าการขึ้นบินของ F-16 แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินมหาศาล แต่พวกมันใช้แค่กองทหารกากๆมายึดครองดินแดนแล้วอ้างว่าเป็นดินแดนของมันเนี่ยวันนี้เราต้องถล่มอย่างเดียวนะครับ นะวันนี้มันรู้แล้วว่ามันสู้ไม่ได้ มันเริ่มถอนกำลังคนออกเพราะมันรู้ว่าเราเอาจริงนะครับ แต่มันจะใช้แผนการชั่วร้ายนั่นคือใช้ PSL 30 ไอ้03เนี่ย ซึ่งมีระยะยิงไกลเนี่ยยิงเข้าในเมืองโดยไม่เลือกเป้าหมายครับ เพื่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าให้ต่างชาติต้องเข้ามาแทรกแซงให้ได้ ถ้าเกิดมีการสู้รบกันรุนแรงขนาดนั้นแน่นอนครับไอ้พวกบรรดาฝรั่งเนี่ย มันคือนักฉวยโอกาส มันจะถือโอกาสยื่นมือเข้ามาเพื่อจะให้เราเจรจา การเจรจาเนี่ยครับใครจะตัดสิน ฝรั่งมันจะไปรู้อะไร ใช่ไหมมันก็เอาประโยชน์ของมันครับมันเข้ามาเนี่ยมันได้ประโยชน์เลยมันนึงเข้ามาเนี่ยเรามันไม่ได้ประโยชน์มันจะเข้ามาทำไม ดังนั้นไว้ใจไม่ได้หรอกไอ้อเมริกันกับไอ้ฝรั่งเศสฝรั่งเนี่ย พวกแม่งชั่ว แล้ววันนี้นักการเมืองแบบนี้ เรามีสิทธิ์มากเลยที่จะสูญเสียดินแดนนะ นักการเมืองมันจะสนใจมันสนใจแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยและอำนาจ จะเสียดินแดนเท่าไหร่ถ้ามันได้ครองอำนาจมันเอาอยู่แล้ว แต่ถ้ามัน ไม่มีอำนาจ มันก็เป็นแค่ประชาชนพลเมืองคนหนึ่งครับ ใช่ไหมวันนี้มันต้องการ ผลประโยชน์ครับ มันจะสนใจไงว่าเราจะเสียดินแดนสมมุติว่าเราเสียภาคใต้ไปทั้งภาคเนี่ย คุณว่านักการเมืองมันจะเดือดร้อนเหรอ ถ้าการเสียภาคใต้ไปทั้งภาคแล้วหรือเสียตะวันออกไปทั้งภาคแล้วมันรวยขึ้นคุณว่านักการเมืองมันจะเลือกเสียดินแดนหรือมันจะเลือกความร่ำรวย วันนี้มันเอาฝรั่งมาบีบเราคุณเห็นไหมครับ ไอสัตว์กันเนี่ยมึงเคยแก้ปัญหาที่ประเทศไหนได้บ้าง กูยังไม่เคยเห็นมึงแก้ปัญหาประเทศไหนได้เลย มึงเข้าไปที่ไหนชิบหายที่นั่นน่ะ แล้ววันนี้เราจะยอมให้ไอ้การมายุ่งเหรอครับ ไอ้การมามันก็เข้าข้างเขมรดิ วันนี้มันต้องการนะให้โลกวุ่นวายปั่นป่วน ไอ้เขมรก็อยากจะลาก ไอ้จีนเข้ามา ไอ้กันก็อยากจะเข้ามาแทรกแซง และท้ายสุดมามันรบกันไทยเดือดร้อนครับพี่น้อง พอไทยเดือดร้อนมันก็ดูดน้ำมันกันเพลินนี่ครับตอนนี้ นะวันนี้รัฐบาลรักษาการวันนี้ชัดเจนแล้วว่า ไม่ได้มีความจริงใจในการปกป้องผลประโยชน์ชาติ วันนี้ทหารต้องประกาศกฎอัยการศึกเท่านั้นนะครับ เพื่อให้นักการเมืองเนี่ยมันหยุด วันนี้เรากำลังเสียดินแดนเราจะทวงดินแดนเราคืน นักการเมืองมันสนใจไหมครับว่าวันนี้เราถูกยึดดินแดนไปแล้วเท่าไหร่มันเคยรู้บ้างไหมวันนี้มีประชาชนเราต้องอพยพ เพราะอะไรเพราะเขมรมันยิงมั่ว แล้วตอนนี้นะ มันกำลังเลือดเข้าตา มันกำลังเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ แล้ววันนี้คนไทยนะมึงก็ไม่ต้องรายงานข่าวกันเยอะนักละ ไอสัตว์เฮียอะไรนี่หน่อยก็โพสต์ มึงอยู่เฉยๆ มึงอยู่เฉยๆมึงไม่ต้องโพสอะไรหรอก ไม่ต้องเสือกซะเลย มึงยิ่งโพสต์มันก็ยิ่งรู้ความเคลื่อนไหวเรา วันนี้ปล่อยให้ฝ่ายมั่นคงก็จัดการผมมั่นใจว่าทหารกำลังทำถูกทางแล้ว ถ้าทหารอยู่ภายใต้นักการเมืองงานนี้เราเสียดินแดนแน่นอน นะ วันนี้นะครับมึงโพสต์มากๆระวังไอ้จรวดจะลงบ้านมึงกูจะบอกให้ วันนี้มันเช็คพิกัดได้นะ มึงโพสต์ลงออนไลน์ว่ามึงโพสต์จากจุดไหนจุดไหนมามันรู้เลยว่าตำรวจตกจุดไหนเข้าเป้าไม่เข้าเป้า เดี๋ยวมันเซตพิกัดใหม่มึงจะกระจุยไอ้เหี้ยไอ้คนที่โพสต์นั่นแหละ มึงไม่เห็นแล้วว่าเขมรมันโพสต์รายงานแล้วมันโดนตูมตูมตูมน่ะ มึงเห็นหรือเปล่า นะ แต่แล้ววันนี้นะ เราจะต้อง เร่งเจรจากับจีน แล้วก็ให้ความยืนยันกับจีนว่าเราจะไม่ให้อเมริกามาใช้ไทยเป็นฐานทัพ เพราะถ้าเกิดเราให้อเมริกาใช้ไทยเป็นฐานทัพนั่นก็คือ การคุกคามจีนใครเขาจะยอม มันต้องการให้บ้านเมืองเราวุ่นวายคุณเห็นไหมว่าอิรักวุ่นวายลิเบียวุ่นวายท้ายสุดพวกมันก็เข้าไปดูดทรัพยากร ในซีเรียเห็นไหมว่ามันดูดน้ำมันก็ทุกวันในค่ายทหารมันน่ะมันไปตั้งฐานทัพ แต่ว่ามันก็ตั้งโรงงานดูดน้ำมันไปด้วยนะครับ นะวันนี้นะถ้าประกาศกฎอัยการศึก อำนาจผบ.ทบ.อำนาจทหารฝ่ายมั่นคง จะควบคุมรัฐบาลนะครับ แต่ถ้าปล่อยรัฐบาลเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่ถูกต่างชาติบีบแบบนี้ท้ายสุดจบลงที่โต๊ะเจรจาถ้าเจรจาวันนี้เราแพ้แน่ครับเราเสียดินแดนแน่นอนครับ ถ้าแผนที่เราเปลี่ยนนะครับแผนที่ในทะเลก็เปลี่ยนนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ไอ้การทะเลาะเบาะแว้งในป่านะมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ เราถึงปล่อยให้แม่งเข้ามาใช้ประโยชน์ในป่าในดินแดนเราเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมายก็แค่ป่า แต่ว่าถ้าเกิดมีการตกลงกันใหม่เจรจากันใหม่กำหนดเขตแดนกันใหม่ รอบนี้ชิบหายแน่นอน นะ ใครไม่อยากฟังออกไป นะครับอย่าทะลึ่ง วันนี้นะบ้านมึงอ่ะ กูรับประกันได้นะถ้าเราไม่รีบจัดการมึงได้เจอแน่ PSL 03 ระยะยิง130กิโลมึงคอยดูแล้วกันกูเชื่อว่าเขมรยิงแน่เอาแล้วกันนะมึงเชื่อกูไหม วันนี้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไอ้ตระกูลฮุนมันกำลังจะถูกโค่น มันกำลังถังแตก มันหมดทางไปมันเลยจำเป็นจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันได้ประโยชน์มันยืมมือ ฝรั่งเศสกับอเมริกามาบีบเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยยอมเจรจาถ้าเจรจาปุ๊บกำหนดเขตแดนใหม่ ถ้าเอาตามตอนนี้เราเสียเปรียบนะครับ เราไม่ได้ได้เปรียบนะครับวันนี้เราได้เปรียบทางด้านการทหารแต่ทางด้านดินแดนเราเสียเปรียบอยู่นะครับ นะ วันนี้ไอ้พวกขี้ข้าเพื่อไทยมันกำลังเต้นผางผางอยู่นะครับ วันนี้ไอ้นักข่าวทั้งหลายแหล่นะ มึงถามทหารเขาหรือยังก่อนที่มึงจะรายงานข่าวเนี่ยมึงยืนรายงานข่าวคมๆรายงานข่าวณจุดนั้นจุดนี้เกิดเหตุนี้มึงรู้เปล่าว่าไอ้เหี้ยฝรั่งไอ้อเมริกาหรือว่าไอ้เขมรเนี่ยมันก็ดูเหมือนมึงอยู่นั่นแหละอย่าเสลอกันให้มากนัก กูรู้มากกว่ามึงกูยังไม่พูดเลย นะผมบอกเรื่องนี้นะผมพูดมานานมากแล้วนะ เห็นไหมวันนี้เทคโนโลยีนะครับ มึงแค่โพสต์เลขที่บ้านมึงมันก็พอดพิกัดบ้านมึงได้ทันทีเลย มึงบอกที่บ้านมึงอยู่ตรงไหนมึงโพสต์ไปเลยสัตว์จรวดลงหลังคาบ้าน ฉะนั้นนักข่าวนี่ก็เสลอมากนะ มึงทำไมจะต้องไปรายงานกับเกาะติดกันนะเย็ดแม่ มึงจะบอกมันทำไมว่าเราเสียหายยังไงหมู่บ้านไหนไม่ต้องไปบอกมันเลยว่าตอนนี้มึงจะอพยพไปตรงไหนมันจะยิงเข้าตรงนั้นแหละมึงรู้หรือเปล่า วันนี้ไอ้ช่องต่างๆเนี่ยมึงอย่าเสลอ อีนักข่าวทั้งหลายแหละมึงไม่ต้องไปรายงานตรงจุดตรงนั้นได้ไหมมึงจะบอกก็ต้องเฮียอะไรว่าวันนี้เราอพยพประชาชนไปอยู่จุดไหนหมู่บ้านไหนมีคนไม่มีคนมึงจะไปรายงานหาพ่อมึงเหรอ มึงช่วยอะไรได้มั่งกูถามหน่อยการที่มึงรายงานข่าววันนี้มึงช่วยอะไรได้มั่ง มึงอย่าขายข่าวจนเลอะเทอะ ไอทีวีทุกช่องแข่งกันรายงานข่าววันนี้ มึงกำลังชี้พิกัดให้พวกมัน เหี้ย มึงปรึกษาฝ่ายมั่นคงอ่ะไป กูคุยมาเนี่ยหยกๆเนี่ยร้อนๆเนี่ย เขาขอร้องว่าวันนี้พี่น้องประชาชนอย่าโพสอย่าโพส พวกมึงจะโพสหาคนพ่อคนแม่มึงเหรอ ระเบิดลงตรงไหนมึงจะโพสหาพ่อมึงเหรอ แล้วมึงจะไปบอกทำไมว่าวันนี้เราอพยพไปอยู่ตรงไหน ตรงไหนเสียหาย มึงจะโพสทำไมมึงจะรายงานข่าวทำไม เย็ดแม่ นะ มึงใจเย็นๆ มึงไม่รู้สักเรื่องก็ได้นะครับชาวบ้านรู้มันช่วยอะไรไม่ได้นะ ระเบิดจะลงตรงไหนแล้วมึงรายงานมาแล้วชาวบ้านช่วยอะไรได้มั้ง มึงยิ่งไปชี้เป้าให้มันอีก เอ้ยพวกเสลอเนี่ยกูโคตรรำคาญเลยนะ วันนี้ฟังอย่างผมนี่นะครับ คุณไปลองย้อนฟังนะเรื่องที่ผมพูดในวันนี้กับเรื่องที่1 ปีหรือ2 ปีที่แล้วเนี่ย ผมพูดเรื่องราวเหล่านี้มาต้องนานแล้วนะ แต่ก่อนก็มีแต่คนหัวเราะเยาะ ดูถูกเหยียดหยามหาว่ามั่วมั่งมั่งแล้วเรื่องนี้เป็นไงล่ะ เป็นอย่างที่กูพูดหรือเปล่าล่ะ ไม่ว่าจะเรื่องดิวเรื่องเดิมส้นตีนอะไรไหนไหมครับ มึงรายงานอยู่ที่ไหนก็ได้มึงไม่ต้องไปยืนรายงานตรงนั้นมึงไม่ต้องบอกพิกัดเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรอก และชาวบ้านก็เหมือนกันมึงอยากแดกระเบิดนะไง วันนี้นะมึงรู้หรอว่าไอ้ตัว PSL 03เนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน วันนี้นะ มันต้องการให้เกิดการสูญเสีย เพื่อจะเร่งลากให้ไอ้ฝรั่งเศสกับไอ้อเมริกันเข้ามาบีบเราเพื่อให้ตั้งโต๊ะเจรจาโดยเร็วที่สุดแล้ววันนี้รัฐบาลก็เตรียมอ้าขารอแล้วให้เขามาเจรจา ถ้าเจรจาจบมึงรู้ว่าเขตแดนในทะเลมึงจะเสียเท่าไหร่ นะมึงรู้หรือเปล่าว่า ไอ้เขตแดนที่มึงเสียไปเนี่ยมึงว่าแผนที่มันจะเปลี่ยนไปกี่กิโล สัตว์ นะมึงไว้ใจเหมือนเหรอไอ้ภูมิธรรมอ่ะ มึงว่าคนแบบนี้ไว้ใจได้ไหม วันนี้นะ พี่น้องชาวบ้านเนี่ยวันนี้คุณรู้ว่าต้องอพยพกันกี่ครอบครัวแล้วเนี่ย วันนี้เขมรมันประกาศแนวพิกัดรบเนี่ยตั้งแต่นู่นเลยครับ800 กิโล มึงจะระวังยังไงไหว วันนี้นะมึงรู้เปล่าว่า ไอ้ปืนเนี่ยมันเป็นปืนอัตราจรเนี่ย มันเคลื่อนที่ได้เร็วนะ มันยิงเสร็จมันเคลื่อนที่เลยนะมึงจะหามันเจอไหมล่ะ วันนี้ที่มันย้ายพิกัดค่ายทหาร เพราะเราจะได้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน และมันก็ใช้ การซุ่มยิง กำหนดพิกัด ยิงเสร็จ แล้วก็เคลื่อนที่ แต่เราต้องสูญเสียนะ วันนี้มันเอาทหารออกจากชายแดน แต่มันเอา ปืนใหญ่เข้าเนี่ย มึงไม่รู้เหรอว่ามันกำลังจะทำอะไร แล้วมึงไม่รู้เหรอว่าไอ้คนเขมรเนี่ย มันไม่ได้สนใจหรอกว่าไอ้คุณเรื่องคุณธรรมอ่ะ ถ้ามันสนใจเรื่องคุณธรรมมันจะยิงโรงพยาบาลเหรอ วันนี้นะอย่าทำให้ ฝ่ายมั่นคงทำงานยาก วันนี้ที่ทำงานยากกับไอ้พวกเสลอเนี่ยนะครับ มึงอยู่เฉยๆนั่งเงียบๆมึงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก็พอแล้วแต่ไม่ต้องลงรายละเอียดได้ไหม เจรจาไม่ได้ผมไม่เห็นด้วยกับการเจรจานะวันนี้ มึงว่าเจรจาแล้วมันจะคืนดินแดนแล้วมึงดูดิอ่ะมึงดูรัสเซียกับยูเครนเจรจาแล้วรัสเซียยอมคืนดินแดนหรือเปล่า ก็เหมือนกันถ้าเจรจาวันนี้ก็จบตรงนี้ แสดงว่า5 จุดที่เราเสียไปต้องยกให้เขาเลยนะมึง แล้วถ้าเกิดมึงเขียนแผนที่ใหม่เนี่ย เราจะเสียดินแดนในทะเลไปด้วยมึงรู้เปล่า ไอ้ภูมิธรรมมันจะไม่รู้เหี้ยอะไรมันไม่ได้เป็นทหาร มันก็เจรจาเจรจามันจะไปรู้อะไรอ่ะ มันรู้ป่าวว่ากองร้อยนึงมีกี่หมวดมีกี่หมู่ ไอ้นี่ก็รู้ดีว่าเคลื่อนตัวช้า วันนี้มันยิง มึงรู้ไหมว่ามันยิงไปจุดไหน มันถึงไม่ยอมมันถึงย้ายฐานออกไง เพื่อหลีกเลี่ยงแล้วท้ายสุด มันก็ใช้ อาวุธจรวดได้ยิง มันรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ ถ้ามันตั้งฐานไว้ ยังไงก็เละ มันจึงถอนกำลังออก มึงคิดว่าสันดานเขมรเนี่ย มันจะถอนกำลังเหรอ มันกำลังปรับยุทธวิธี นะ มันกำลังจะเปลี่ยนยุทธวิธีแล้ววันนี้เป้าหมายมันทำยังไงก็ได้ให้ ต่างชาติเข้าแทรกแซงโดยเร็วที่สุดเพราะมันกำลังได้เปรียบ ถ้าเจรจาวันนี้มันได้ประโยชน์เราเสียประโยชน์ มันถึงอยากเจรจาแต่เราเจรจาไม่ได้ผมยืนยันว่าเจรจาไม่ได้ ก็กูบอกแล้วไงว่าพื้นที่ก่อกูดมันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน มันเป็นดินแดนของไทยมึงจะมาทับซ้อนพ่อมึงอะไรกัน วันนี้นะเราทำอะไรไม่ต้องรายงานไม่ต้องบอก รอให้เหตุการณ์มันจบแล้วมึงอยากรู้เลยแต่เขาก็บอกมึงเองแต่วันนี้มึงไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องไม่ต้องลงรายละเอียดได้ไหม สเลอ อาการมันออกตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วว่าผมไม่เคยเชื่อไอ้พวกนี้อยู่แล้ว มันก็รู้อยู่แก่ใจว่าวันเนี้ย ทหารเขาอึดอัดลำบากใจขนาดไหน เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าวันนี้ทหารกับกัมพูชาเนี่ย แม่งมาเพ่นพ่านอยู่ในดินแดนเราตลอดเวลาทำไมเรา มันทำได้ครับแต่เราจะทำเหี้ยอะไรมันก็ไม่ได้แม่งห้ามหมด แต่ถ้าเราลองไปทำในบ้านมันดิ ขนาดแค่คุณวีระอะไรน่ะไปแค่หมู่บ้านดินแดนเราอ่ะมันยังมาจับตัวแล้วบอกว่าเป็นลูกแล้ดินแดนมันเลยทั้งที่มันคือดินแดนของประเทศไทยนะ นะ วันนี้อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับพลังงาน อเมริกาฝรั่งเศส ไอ้คนหนึ่งก็ถังแตกไอ้คนหนึ่งเกงตูดขาด มันต้องการผลประโยชน์ในอ่าวไทยของเรา เพราะมันยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ตัด เส้นทางลำเลียงน้ำมัน ของจีน ได้ผลประโยชน์อย่างมหาศาลจากการมาสูบกินทรัพยากรของเรา วันนี้ผบ.ทบ.นะครับ ถ้าท่านฟังอยู่นะครับ ท่านต้องประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศครับ ปล่อยนักการเมืองทำไม่ได้หรอกครับ ผมสังเกตมานานระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ว่านักการเมืองไม่ได้มีความจริงใจเลยในการจะปกป้องดินแดน อ้างแม่งแต่สันติภาพสันติภาพสันติภาพส้นตีนอะไรแบบนี้ ผมฟันธงว่ามันยิงแน่ นี่ขนาดไอ้ทำบอกว่าให้หยุดยิงนะมันหยุดที่ไหนล่ะ ตลอดเวลาตอนนี้ยิงอยู่ตลอดเวลา ใครอยู่ชายแดนช่วย confirm หน่อยจริงไหมมันยังยิงอยู่เลยตอนนี้ นี่ขนาดมันบอกว่าเราเนี่ย บอกหยุดยิงแล้วก็ยัง กลับคำพูด มันเป็นคนแล่นไปบอกไอ้ทำมากดดันเรา แล้วมึงหยุดที่ไหนมันยังยิงอยู่เลยแล้วตอนนี้มันกำลังเคลื่อนกำลังพล มันกำลังทำตัวเป็นถอนทัพ เราคิดเชื่อได้ไหมว่ามันจะถอนน่ะ ถ้ามึงถอนแล้วมึงเคลื่อนปืนใหญ่เข้ามาทำไม
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ